โอ้โหเรียนนะจริงๆถ้าไม่โปรนะเราแชมป์นะเราแชมป์สองตายนะผมพูดเลย
เดี๋ยว
คือเจอโปรสกัดดาวรุ่งเราอะ
เจอโปรบ่อยจัง
มันไอ้นี่ไงพี่ช่วง
อ้าวเป็นเรื่องปกติ มันโปรแกรมโปรแกรมป้องกันโปรมันมันไม่เพราะตอนมันตอนเนี้ยมันมันเริ่มมันมันแบนโหด
ช่วงเดือนเดือน
ตอนเนี้ยไอ้
เออ
rank สูงมันเริ่มแบนกันโหดอะเล่น rank สูงเล่นเล่นอยู่แล้วหลุดเลย มันก็เลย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 เห็น rank ต่ำๆเยอะเพราะมันแบบว่าโดนแบน
เออโดนแบนเหรอ
เล่นไม่โดนข้าไม่โดน เกม
ไปไหนอ่ะ
หลุดหลุด
ครับก็เดี๋ยวนี้อ่ะเราจะมาเปิดการประชุมนะครับผม
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เปิดการประชุม
เราจะมาเปิดการประชุมนะครับ
รอเปิดกล่องรอเลย
เนี่ยผมกะจะประชุมวันนี้ ตอนนี้เลยผมจะพูดแค่ประมาณสองวิ เอาหลุดสองคนเลยเนี่ย
ที่เป็นหัวตีไม่ได้ที่ออก
อ๋อ
ให้เป็นเป็นเป็นแบงค์ส่วน
เล่นผัดแล้วติด อ้าว
เฮ้ยรับเออนั่นแหละ
อ่านแล้ว
นั่นแหละผมจะแบบว่าจะมีประชุมนะ
เกิด โตวันวาระ
เออแต่ไม่เอาอ่ะ
วาระที่หนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ มันมันนานมันนานอยู่ต้องต้องตอนเย็น
โอ้ยไม่นานหรอกเนี่ยถ้าใจคิดว่าไม่นานมันก็ไม่นาน
นานเยอะคือซีเรียสอะซีเรียสเยอะมาก
ทำไมวะเจออะไรวะ
ซีเรียลนะอร่อย
นะก็มีการปรับตัวละครการปรับวางแผนเพจใหม่การวางแผนคอนเทนต์ใหม่
หลับหลับ
วางแผนโลโก้ใหม่วางแผนรูปแบบการจัดการใช่นะรับเยอะคือผมเป็นเลขาผมจดรายละเอียดทุกอย่างผมแบบ
หลับ <laughs>
ผมคิดเลยว่าวันนี้ผมจะพูดอะไรบ้างที่จะเป็นทางออกของ
อืมวาง
ทำแม่เลขาเนี่ยแม่งจะต่อยหน้าพี่เบียร์ไม่อนุญาตแล้ว
โคตรเร็ว
<laughs> เฮ้ยเจอโปรไฮซีซั่น เฮ้ยแต่แต่โกแต่ใช่ครับแต่โกไม่เจอนะแต่โกแต่โกยังไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวโปรไม่ตอนช่วงนี้
ไฮซีซัน
โปรตอนช่วงแรก เจอโปรช่วงแรกโคตรช็อก ดีนะเราลงแบบเราลงแบบเดียวๆอะแบบว่ากัดเดินลงทีละนิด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 
เพื่อน
Where we're going, we don't need seatbelts.
กัดได้ ว่าเหอะมันเข้ามาใส่เราแล้วแม่งนะ ใจยัง
Introducing your champion.
เฮ้ยเจอผัดฟีเดอร์เยอะตกใจแล้วสะดุ้งตลอด
<laughs> โอ้ยเจอเวลน้อยอย่างเงี้ยโอ้โหมาทีเดียว
เออ
ระแวงไว้ก่อน
แม่งเลย <laughs> ไอ้ลงลง
ต้องย้ายย้ายเซิร์ฟไปไปโตเกียวคือย้ายเซิร์ฟเวอร์
ไปเซิร์ฟเลยอ่ะ
ย้ายเป็นหัวตี้ต้องโดนย้ายแหละเพราะเพราะถ้าเป็นคนเลือก
ย้ายหมดเลยก็ได้แต่ปิงอ่ะปิงมันเยอะ
ไปไปเมืองนี้ไหมไปเมืองนี้ไปเมืองเมืองนี้ไหมเมืองนี้ไหมของดี
เออได้ไปไกลไกลสุดเท่าที่ไกลได้อะ
มึงเก่า ต้องรอแต่ก่อน
เต่ากับเต่ากับไก่อะไรเกิดก่อนกัน
น่าจะเก่า
เหมือนเดิม
เฮ้ยไม่ใช่เต่ากับไก่ เต่ากับใหม่ อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่กับเขา
เออไม่ใช่ผมพูดว่าเต่ากับไก่อะไรเกิดก่อนกัน
ข้าไป หลังนี้นะข้างหลังนี้
ไข่กับไก่
เฮ้ยข้าข้าข้าไปหลังนี้ก่อน
ได้ได้ได้ มีคนอ่ะ ไม่มี เนี่ยที่เดิมเออที่นี่จะเป็นจุด drop drop ใน rank เรา
เอาบ้า
เฮ้ย เมืองนี้มีคน
ไม่โปโปมันลงแถวแถวเพื่อนกัน แรงหวาดระแวงความหวาดเสียว
อ่ะพี่เปิดไว้ให้ละ
เก่าเก่ากับใหม่พี่เบียร์เกิดอะไรก่อนกัน
เก่าถ้าไม่มีเก่าไม่มีใหม่น้อง
ที่แค่โบราณ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไป
แม่งเซอร์โบราณเลย คนบุรีอะไรเงี้ยแม่งเฮ้ยคนบุรีนี่หว่าโอ้ย
เดี๋ยว อยากจะ เอออยากจะโดนงัดหน้าน้อง
ไอ้ก็นักเลง
ทำไมทำไมแล้วมีปัญหาอะไร
มีปัญหาครับ
หนู
ก็เคยโดนหนุ่มแม่หน้า
ไอ้หนูน้อย
เราก็เราก็ไม่ใช่ย่อยเราก็ไม่ต่างกัน แค่เกิดมาผมปีเดียว
แล้ว
อย่าทำตัวใหญ่นี่อยากโดนงัดว่ะดูอยากทรงละผมอะ
เออ
ว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานผมอะ
คือแบบว่าถ้าไม่โดนงัดหน้าไม่ดีขึ้นเลย
<laughs>
ค่อนข้างลองตัวเองนะคน
ซ้ายซ้าย
นี่ครูน่ะ
ซ้ายพี่ซ้ายพี่
ให้ ครับ
มีคนครับมีคนครับ
นั่นน่ะสาบานได้
นี่เรียนสไนกันแล้วเหรอ
มีไฮพิซันโปรมันเยอะอย่างที่พี่แทเอเขาว่าตรงนี้อ๋อได้เล่นไปเถอะยังไม่มีโปร <laughs> แต่สภาพโปรมันก็จะเริ่มมันมันก็จะเริ่มแบบเฮ้ยโย่บี
Yo what's up guy
แล้วก็เจอเจอแบบแบบ เฮ้ยเอาจริงไหม มันเจอมาสองสองตาติดแล้วนี่หว่า
Forty-five to go. Fortunately, radar shows the ring's close.
ไม่มีสไนบ้าง
โอ้ไม่มีใครเล่นในนี้โอ้กดผิดกดผิดกดผิดไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ออกไป เขาแบดแดด
Not bad
ตอนชิวเขาบอกว่าไอ้ จี เอ็ม จี เอ็ม Apex ในในโซนเราอ่ะมันมันมีแบนแค่คนเดียว
อ่ะ
จริงๆไม่ใช่หรอก ไม่รู้ทำไมถึงแบนช้าไงถ้าเป็นอเมริกาหรือต่างประเทศอะมันมันมันแบนเร็วมากขนาดห้องเขาปิดทั่วไปโดนแบนเลย เราแบบแบนช้า
Fire proof, please.
ซึ่งผมอยากได้ทนาย
ลืมมองไปว่าข้าไม่มีกระเป๋า
อ่ะ อ่ะ
ครับ
มีอะไรมาแลกพี่จะเอาไอ้นี่
We're outside the
ไว้เนาะ
ไม่มีไม่มีอะไรมาแลก
Unless you want to get
อันนี้แหละ
นี่แตกเงินน่ะเอาปะล่ะ
เห็นไหมพี่มีสโคปให้ด้วยน้อง โถ
ไอ้จริงๆผมก็มี scope อยู่มี scope ข้าวไปแล้ว เสียใจมีแต่ scope อ่ะนะ ไปก่อนหรือ scope ไปเผื่อเจอ
สโคปล่าง
snipe
ถ้ามีค่าแล้วค่าสิบหกสี่คูณแปดอยู่เลย
<laughs> ถือ scope แต่ยังไม่มีของ แล้วเราต้องเข้าวง เฮ้ยเราเออเราเข้าไปในวงเราเข้าไปในบ้านมันหลบเข้าบ้านเนี่ยหลบตรงนี้นะ
ได้ได้
เราอ้อมเราอ้อมไกลๆเลยเราบินอ่ะเราบินแล้วบินโผล่ไปเลยบินโผล่ไปเลย
โฉบ
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ
แต่ไม่มีคูณว่ะงานหยาบแล้วไม่ไม่ใช่ไม่มีคูณดิ ไม่มีแบตแรม
ก็มันมันดูหาแบบไม่ค่อยเจอหรอ
เปิดหาไม่ได้ละ
น้อยนิดมาก
ในในหาไม่เจอเขาไม่ได้ละเหี้ย
เฮ้ย skin พี่เบียร์เท่จังวะแต่ผมรังเกียจไม่อยากใช้ skin ร่วมกับเบียร์
อ้าว What the fuck ผมงัดหน้าเลย
<laughs> โคตรนักเลง
เนี่ยเอาสี่คูณแปดนะห้าเล่น
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
คูณสอง
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่เบียร์โหดเรา นะนำพวกผมแล้วเหรอ
อ๋อเดี๋ยวแนะนำโอ้ยเซนติเนลอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยวิ่งไปเก็บเลยเร็วๆวิ่งไปเก็บ เนี่ยอะไรเนี่ย
คือใช่
อ่ะนี่นี่อยู่นี่ วิ่งไปเก็บดิวิ่งไปเก็บดิเออ
กวนตีนเล่นเฉยๆเลย
อาทิตย์ชั้นไหนวะลืม
ไม่รู้เขาจะไปรู้เหรอ
เออ เออ เฮ้ยตกใจหมดเลยนาย โอราฮ่า ขึ้นได้ด้วยเหรอ
โอ้โห โอ้โห
บูดบูดบูด
โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย ไม่ได้ผมผมไม่ได้นี่ด้วยอะการ์ดอะคือทำไมทำไมไม่ได้การ์ดอะ
มันต้องเป็นสีม่วง
เอาเหรอ
ใช่
ติดติดติดทองไหมใช่
ไม่ใช่สีม่วงสีม่วงสีม่วงมันจะมีสีแดงกับสีม่วงในอันเดียวกันแล้วเราจะได้การ์ด
สีทองก็ไม่ไม่ได้การ์ด
ถ้าเป็นสีทองเราจะไม่ได้
อ๋อ เอ้าแม่งเพิ่งรู้แต่สีทองได้อีก
มันให้เราเลือกอะ
เดี๋ยวผมได้ ability อะไรพี่อ่านภาษาอังกฤษผมฟังหน่อยดิ
อะไรอ่ะอ่านว่า
Firing as the per perfect movement in clear fire rate คืออะไร
อ่าแกเคลียร์ได้แบบอย่าง perfect แบบมีการเล่นที่ดี มั่ว
อ๋อการเล่นที่ดีการเล่นที่ดี <laughs> แล้วออกตามด้วย
perfect ไง perfect ไง perfect ไง
เออ perfect
movement เนี่ย
movement เอ้ยเอ้ย
เออ movement perfect อะได้นะ
จะบอกว่ากระสุนมันวิ่งมันมันเต้นได้
<laughs>
กระสุนมีความ movement กระสุนเต้นได้
movement
ได้ได้อยู่นะเฮ้ยเราเข้าวงปะ
วิ่งได้
พี่เบียร์เขาสแกนแล้ว เนี่ยเขาเขาสแกนไปแล้ว
บ้านนี้ก็
Scan this area.
ตรงนี้น่าจะมีคนเลย
นี่ไงเราเราไปอยู่จุดเขียวกันเลยดิ เราไปอยู่เขียวเลย
Can have it.
ก่อนดี
My sights are set higher.
กะละ
เดี๋ยวเอาตรงเนี้ยได้ได้
Let's scope this quadrant out here.
วง
เฮ้ยบวกแปดละสบายใจละ แต่ผมต้องกันผมเอา เจอคนผมว่ายิงล้มอ่ะถ้าไม่เจอโปรนะยิงล้ม
ว่ะ อยากจะล้มเลย
เดี๋ยวถ้าเจอโปรอีกรอบนะเดี๋ยว จะไม่เล่นคอปคอปปิดละ ถ้าเจอโปรอีกนะเดี๋ยวจะไม่เล่นคอปปิดละ คอปปิดไหมแต่คอปปิดผมไม่เจอโปรเลยนะ แต่แรงมันไม่เจอโปรบ่อยว่ะ
เพราะปิกมาเล่นแรงไม่มีอะไรแรงเล่นเล่นเล่นได้ได้เหรียญยศไงเพราะปิกมาเล่นได้อะไรที่ไหนล่ะ
เออ
มีอะไรปิกอะ มันก็เลยโปเลยไปเล่นไงเล่นเพื่ออะไร
พี่ได้ยินเสียงด้านซ้าย
Incoming.
เพราะว่ามาด้านขวาพี่ สแกนบ้านนี้ อ่าก็วันวันวันเดียวอยู่
มีคนวิ่งตามหลังเราแบบเนี้ย
มีเราก็โดนกระทืบแล้ว
ตื้อ กระตื้อ
แต่ผมจะได้ skin Octane วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
We can scan this area.
เล่นถึงสักแปดสิบแบบได้
เฮ้ยมีคน แม่งที่เราอยู่มีคน มีคนอยู่มีคนอยู่นี่ไงอยู่อยู่ตรงสะพานเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยมันจะมาชุบเพื่อน รอรอนิ่งนิ่งนิ่งหนึ่งสองสาม เฮ้ยมันไม่รู้
โอ้ยแตก
อ้าวตายเลย
ตัวแตก
ไอ้มันจะชุบเพื่อน
ว่าใครยิงไม่เป็นเลยเว้ยสไนเนี่ยถ้าเล่นเป็นแต่มีเนี่ย
โอ้ยทนายนี่แรงจะตาย
เซติเนลอะ
เฮ้ยมันตายเลยเว้ย
เซติเนลอะ แรงจัด
ใช่ครับ
เฮ้ยมีเพื่อนมันอีกคนหนึ่งดิ
มัน ไม่ไม่ไม่
ไม่มีตายแล้วตายแล้วตายเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายเลยเหรอตายเลยเหรอ
ตายเลยมัน
มันมันกำลังมันกำลังมันกำลังชุบเพื่อนสองตัว
อ๋อ เศร้าเนาะอุตส่าห์วิ่งมาตั้งนาน
เฮ้ยมัน ใช่ครับมันมีมันหนีใครมาไม่รู้ เศร้าเลยมันคงฉับสาบแช่งเราในใจละไอ้พวกนี้
Close and we
กูสาววิ่งมาตั้งนาน
มาส่งหน่อยอุ้ยมีมีมีอะไรดีวะ
คืออะไร ไม่มีอะไรหาเลยเลย
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยไอ้สไนด์ไอ้มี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 สไนด์ค่ะ เฮ้ยมันยิงกันตรงไหนวะ
เฮ้ยแม่โทรมา
ได้ได้ได้
ฮัลโหลค่ะ
Spotted out there.
เฮ้ยล้มตรงนี้ล้ม
Splash one, bogey down.
ล้มสองล้มสอง
Got another one down. Bogey in sight. Bogey there. Eat an arc star. Eat an arc star.
ตายตายตาย บ้านมีในบ้านในบ้านมี ในบ้านมีคนในเวร
Bogey right here.
มาแล้วมาแล้ว
ล้ม
Bogey over there.
ล้มตรงนี้ล้มตรงนี้
Splash one, bogey down.
ล้ม ตรงนี้คน
There. Reloading. Bogey's dead. Good. We're already inside the next ring.
มี มีมีคนอ่ะมีคนอยู่ข้างล่าง คนอยู่ในบ้านมีคนอยู่ในบ้าน
เออเป็นตัวไอ้ไอ้นั่นอะ
นี่อยู่นี่
ตัวอะไรวะไอ้ที่มัน
เอาไปสแกนดิ
เนี่ยพี่จะสแกนตรงนี้
เอาเอาเลยเอาเลยแม่งคนเดียว
ชั้นสอง
ไม่เป็น
Care package coming.
ไปนู่น หลังเข้าวะ
เฮ้ย
Third party. Bandit here.
ไอ้แม่งแม่งตาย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 มีคน
ได้ได้ได้ข้าถอยข้าถอยไป
ก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อยตรงเนี้ย
Padlock the bandit.
นะ
เฮ้ยมามามันเดินมามันเดินมาเดินมา เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ จะล้ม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 
Firing.
มีคนมาคบเองมีคนมาช้าเอง โอเคโอเคโอเคอยู่หน้าแต่ข้ายิงกดอยู่
นะ
พี่ถอยก่อนพี่ถอย ไปพี่ถอยถอยก่อน มีคนไปชาร์จไอ้แบงค์ไม่ถอยถอย ขนักอยู่ อยู่ตรงนี้
Bogey here, and I'm looking straight up their tailpipe.
ได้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 
นะ
ได้
Charging on my shields.
เฮ้ยล้ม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  ปัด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 เดอร์
ลงมา
ปัดปัดเดอร์ เฮ้ยจะล้มจะล้มบ้านนี้จะล้มแบงค์ชาร์จเลย
หนึ่ง
ล้มล้มคนหนึ่ง
ล้มหนึ่งปัดปัดเฟเดอร์ล้มปัดเฟเดอร์ล้ม อยู่ชั้นนี้มันกำลังฮิวอยู่ยิบไลน์ฮิวอยู่ยิงเลยยิงยิง
โอ้
อุ้ย
แตกว่ะ ดู ดูอยู่ดูอยู่
เราไปเลยเราไปเลยพี่เบียร์ไปข้างหน้าพี่เบียร์ไปข้างหน้าไปตรงเสาไปตรงเสาไปตรงเสา
ยัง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 
Using my Phoenix kit.
เพื่อนมันเพื่อนมันตายเลยนะมันเหลือสองตัวเพื่อนมันตายเลยเพื่อนผมผมยิง
โอ้ย
ไอ้เบนซ์ผ่านเพื่อนมา เบนซ์ช่วยหน่อย
ก็แตกก็แตก
ลงเหรอ
Reloading. Bandit down.
ลายลงไปแล้วลายลงไปแล้ว
อยู่ข้างบนขึ้นขึ้น
ลายลงไป
ขึ้นขึ้นมาได้รอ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  มันมันชุบมันชุบมันชุบอ่ะ
Fortunately,
มีเพื่อนมาทำ
the ring's close.
ตาย
ขึ้นขึ้น ขึ้นมาเออขึ้นมาปั๊มเกาะขึ้นมาปั๊มเกาะขึ้นมาปั๊มเกาะ
Reloading. That's the
ก่อนเลยปั๊มเกาะเลยปั๊มเกาะเลยขึ้นมาได้ทางเดียวขึ้นมาได้ทางเดียวขึ้นมาได้ทางเดียว
ไปดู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  ไปดูไปดูไปดู
Recharging shields.
ยังยัง
Down to thirty seconds. Ring's just a little
เฮ้ยมันปั๊มเกาะชุบได้คนหนึ่งชุบพี่เบียร์เลยชุบพี่เบียร์ก่อนเดี๋ยวด้วย
How about no more dying
แล้วแล้วพี่เบียร์สแกนก่อนเลยนะ
เอา
สแกนเลยสแกนเลยพี่
Recharging.
สแกนพี่
โอเคโอเค
พี่พี่ช่วยแบงค์แบงค์ผมผมผมไปอยู่พี่ช่วยแบงค์เลย
Ring closing in ten. Close.
เดี๋ยว เบนซ์มี ulti ป่ะ
มีมีมี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ ulti
เฮ้ยมันมันอยู่
ไปเดินเดินไป เฮ้ยเก็บของป่ะเก็บของมาป่ะเก็บของมาป่ะ ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
ยิงอยู่ยิงยิงยิงกันยิงกัน
ครับพี่ลงล่างพี่พี่ลงล่างครับ
ของอยู่เต็มเลยนะตรงนี้ก็มี
Here. Leave the personal stuff.
ลายถอยละ
มี ฟินิชนะ
มีอะไรพี่ มีมีมี มีมี เก็บก่อนเก็บก่อนเราค่อยไปแบ่ง
เฮ้ยตรงข้างหน้านี่มีคนนะข้างหน้านี่
บ้านนี้มัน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 บ้านนี้ยังเข้าได้บ้านนี้มันเข้าได้
เดี๋ยวข้าไปเก็บก่อนได้ก่อนเดี๋ยวข้าไปเก็บก่อน
ได้ได้เราโค้งให้เราโค้งให้ มามา นี่เก็บยาเก็บอะไรหมดเลยเยอะๆเลย
ได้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 
พี่เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
เพื่อมาแบ่ง
มันมีแต่ยา
พี่เก็บแล้ว พี่เก็บมาแล้วพี่เก็บแล้ว แต่อย่าไม่แต่ขบเล็ก
พี่พี่ถอยพี่ก่อนพี่พี่ผมจะมาตรงนี้
Here.
ที่โล่งตรงนั้นตายนะ
เอ้ยไม่มีมีแต่ยากลางว่ะเอ้ยมีแต่ยาเล็กอ่ะ
พี่มีพี่มี
กลางครับพี่อันนี้
นะ
ใหญ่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  ใหญ่เล็กเกาะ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 
โอเคโอเคใหญ่ใหญ่มีเอ้ยกล่อง โอเคได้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  โอเคก่อนเล็กพอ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 พี่เดี๋ยวเก็บเลย พอละ พอเล่นได้พอเล่นได้
อ่าไปนะไปนะ
มันมันยิงกันอยู่อ่ะมันยิงกันอยู่ตรงที่ข้างนี้ตรง
ไม่บินไม่บินต้องบินต้องบิน
เอาดิเอาดิเอาดิ เรียบปะมามา เนี่ยรอวงบีบก่อนแม่รอวงบีบสักหนึ่งนาทีก่อนแม่
เรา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 จะบินพี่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 ไปอยู่ตรงนี้สแกนหน่อยดิ
นะครับ
เฮ้ยไปยิงกันแล้วแบงค์มันยิงกันแล้วเอาไปเอาไปแบงค์
Station, we are go for
อ่ะพี่พี่
พี่สแกนเอาไปพี่พี่มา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 ยิงมายิงกันแล้วยิงกันแล้ว
อ่ะพี่พี่พี่มา
บินเหรอ
เออบินบินบิน
ใช่บิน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 
เสร็จละ
Main engine burn.
เอาตรงไหน
ย้ำย้ำย้ำขึ้นขึ้นขึ้นตึกหัวตึกเลยขึ้นขึ้นตึกนี้
ได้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 ขอติ๊กมองก่อน
Nobody panic. We got bandits out there.
โอเคเจ็บโอเคหนีแล้ว
ที่เราคนบอกว่าไอ้รอดตึกเรารอดแบงค์ตึกเรารอด
เฮ้ยโอเคแม่ง โอเค เทนแม่งจุ่มกองโอเคจุ่มกอง อืม
พี่แมงตีนะ
ใช่อยู่อยู่อยู่ซ้ายขวาอยู่ตรงอาคาร ยัง ทางกันแซวมีคน
ให้มันเอา เฮ้ยมันมา
โอ้
ขอพี่เจอสแกน
สิบสอง
เฮ้ยมีคนมาอยู่ตรงไอ้แบบ
สามสอง หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ทามมาทามมา
เกาะเกาะทอง
โอ้ โห
เกาะทองปะวะ
มีมีตัวมามีตัวมา ล้มล้ม ไอ้ข้าล้มอ่ะ
แบงค์แบงค์แบงค์
Reloading.
หนึ่ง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 
ได้ได้ได้
เฮ้ยจะล้มสิบเหลือเลือดสิบเหลือเลือดสิบมันชัดหมดแล้วมันมันจะบอกมันจะสับบอกเหลือเลือดสิบเหลือเลือดสิบตรงนี้เหลือเลือดสิบ โอเคสวยสวยไล่มันไป เออมันบินมันเป็นพี่พี่ชุบผมเลยชุบชุบผมเลย
เอ๊ะ ไม่พี่มอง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 ปั๊มเกาะก่อนปั๊มเกาะก่อนได้พี่ปั๊มเกาะก่อนได้ เปลี่ยนเกาะมันเปลี่ยนเกาะมัน
ไม่ข้างกอแดงข้างกอแดงเขาไม่เปลี่ยนเขาไม่ฟินิช
มีอันติป่ะ
ยังไม่มีครับ
พี่มี พี่มีพี่มี เดี๋ยวนะขอขอขึ้นเดี๋ยว
มันตายเลยไม่ใคร มันตรงไหนตายวะ
ตัวอื่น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 ตายมีมี ยิงยิงล้มไปสองตัว
พี่มีอันตินะ
มามาตรงนี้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 
We can cruise over here.
เราไปไหนดีเราไปไหนเบียร์มีบ้าง
เออไปก่อนไปก่อนไปก่อนแหละ
เบียร์เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์มา เอาไอตัวเดียวไม่ต้องเอานะเอาเอาเอาที่มันเป็นตี้อ่ะ
เฮ้ยอ้าวแบงค์อยู่บน
ลงละ
เราอยู่ก่อนเราอยู่ก่อนเราอยู่เราเราเราไปย้ำก่อนมันจะมีเวลาอยู่
สอง
ปิดอ่ะ
เฮ้ยมันบวกกันมันบวกกันมันเหลือมันเหลืออย่างละตี้เหลืออย่างละคน
ข้างข้างคนเดียวคนเดียว คนเดียวคนเดียว
เจ็บจะตาย
ไว้ก่อนแดง
เฮ้ยตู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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วู้ฮู้ฮู้
แชมป์เห็นไหมพี่เบียร์ผมบอกแล้วถ้าเกิดเราไม่เจอโปรเราก็จะแชมป์
เย้
เอาละบุรีไว้บุรีท็อกซิกท็อกซิกหน่อยท็อกซิกหน่อยท็อกซิกหน่อย
วู้ฮู้ฮู้
บุลี่เป็นเหรอบุลี่เป็นเหรอไอตัวนี้บุลี่เป็นเหรอ
เออไม่ได้ยิง ตับตัว
หรือว่าหรือว่าข้าทำไงอ๋อปุ๊บข้าเห็นนะข้ามข้ามดูแล้วถ้าข้าล้มอ่ะข้ามีเกาะมั่วเว้ยเห็นไอ้ดอกห้าไหมมีเกาะมั่วข้าเล็งปุ๊บข้ากดข้ากดเลยมึงยิงเหรอก็ยิง ข้ายิงมั่วเลยนะให้มันตกใจ
เป็นไงทุกคน เวลาเราแชมป์ที่ไรเราจะมีการแบบคิกขิงกันนิดหน่อยนะคะทุกคน
ครับต้องข้าผมต้องขิงหน่อยครับ
ชาร์จไว้มันวิ่งชาร์จจน
อุ้ยพวกเองเท่ากันเลยสี่สามอ๋อสี่สามสี่สี่สามหก
มันวิ่งชาร์จไว้โดนยิงตีอ่ะมันไม่วิ่งชาร์จ เดี๋ยวผมไปชาร์จมันเกือบละ
อย่างสุด
ชาร์จผมเองเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปหาแม่แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
ผมผมขอไปย้อนยุคได้ไหม
ได้ได้แป๊บนึงประมาณประมาณสิบนาทีอะย้อนทันไหมล่ะ
เอ้ยไม่ได้
ไป
สิบนาทีไม่ทันไม่ทันไม่ต้องน้องนะ
เฮ้ยถ้าถ้าถ้า